สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับใบตองและ Bethropology อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะใบตองก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องไม่มีความฝันผิดหรือไม่หลายคนนะคะตั้งแต่เด็กๆเนี่ยรวมถึงใบตองเองต่างก็เคยมีความฝันนะคะที่ว่าอยากจะทำอาชีพที่ยิ่งใหญ่ทำอาชีพที่เปลี่ยนแปลงโลกหรือว่าอาชีพที่ดูเป็นไอดอลสำหรับใครหลายๆคนนะคะแต่เมื่อพอโตมาในอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าอยากเรียนมหาวิทยาลัยที่อยากเข้านะคะคณะที่คะแนนสูงๆหรือว่าจบมาแล้วเนี่ยก็คือได้ทำงานแบบที่ตัวเองอยากทำมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจมีคนรักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะแต่พอชีวิตดำเนินมาถึงจุดหนึ่งอย่างเช่นใบตองเองเนี่ยในวัยเลยเลขสามมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะรู้สึกว่าบางความฝันที่เคยฝันไว้ตอนเด็กๆเมื่อเรากลับมาย้อนมองดูตัวเองเนี่ยหรือแม้กระทั่ง memory ใน Facebook เด้งขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะพบว่าเออเราเคยมีความฝันแบบนี้เหมือนกันเนาะความฝันที่เราตั้งใจความฝันที่เรามุ่งมั่นและในวันนี้ความฝันเหล่านั้นมันมันหล่นหายระหว่างทางไปในตอนไหนและเมื่อมองย้อนกลับมาอีกทีนะคะก็ได้มาถามตัวเองว่าเรายังมีสิ่งที่เรียกว่าความฝัน อยู่หรือเปล่าเนาะจริงๆแล้วสำหรับใบตองเองเนี่ยนะคะใบตองให้คำว่าความฝันและความหวังเนี่ยเป็นคำที่มีนิยามคล้ายๆกันเพราะใบตองรู้สึกว่าเมื่อเรามีความฝันสักอย่างหนึ่งในชีวิตสิ่งนั้นก็จะทำให้ชีวิตเรามีความหวังและใบตองอ่านหนังสือเล่มหนึ่งค่ะชื่อ Man Searching for Meaning นะคะและชอบคำหนึ่งที่ผู้เขียนได้เขียนถึงมากก็คือยกคำพูดของนิเช่ขึ้นมานะคะว่าคนที่รู้ตัวเองว่ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรมักจะอดทนต่อความยากลำบากได้ดีกว่าทำให้ใบตองกลับมาย้อนคิดค่ะว่าเออจริงเนาะในช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกนิยามสิ่งนั้นว่าเป็นความฝันแต่ว่าเรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่ออะไรและเรากำลังทำเพื่อใคร มีจุดที่เหมือนกับอาจจะเป็นเป้าเล็กๆในชีวิตแบบนี้ค่ะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดเปลี่ยนโลกแล้วเหมือนตอนสมัยเด็กทำให้เวลาเราเจอเรื่องยากลำบากอะไรที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันมีแรงฮึดสู้ต่อไปได้ถึงแม้จะเป็นแรงที่ขับเคลื่อนให้ผ่านพ้นไปได้ในแต่ละวันนะคะแต่ก็ยังรู้สึกว่าเออเนาะ สุดท้ายแล้ววันนี้มันก็จะผ่านพ้นไปและเราก็กำลังจะเข้าใกล้ สิ่งที่เราหวังไว้เนี่ยอีกนิดหนึ่งและเมื่อเร็วๆนี้ค่ะใบตองได้มาตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าถ้าชีวิตนี้อาชีพทุกอาชีพได้รายได้เท่ากันหมดเพราะคนเราก็ต้องการ มีเงินเดือนเนาะมีรายได้ในการใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเราอยากจะทำอาชีพอะไรดูเป็นคำตอบที่ตอบง่ายมากเลยใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ใบตองใช้เวลาในการหาคำตอบนี้ค่อนข้างนานทีเดียวเลยนะคะ แบบถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยคงตอบได้ด้วยความที่กระบวนความคิดยังไม่ซับซ้อนมากเนอะเราก็คงตอบอาชีพที่เราแบบอุดมคติ แต่พอโตมาแล้วเนี่ยก็นั่งคิดตกตะกอนอยู่นานว่าเออถ้าทุกอาชีพมันได้รายได้เท่ากันฉันอยากจะทำอะไรจริงๆเนาะ แล้วก็อยากจะส่งต่อคำถามนี้ไปถึงทุกคนเหมือนกันค่ะว่าถ้าทุกอาชีพรายได้เท่ากันหมดทุกคนอยากทำอะไร อาจจะไม่ได้รวมถึงการกินนอนอยู่บ้านเฉยๆนะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่หลายคนทำรวมถึงใบตองเองด้วยก็มีความสุข แต่ว่าเราอาจจะพูดถึงในแง่ของสิ่งที่ทำและสามารถเลี้ยงชีพได้แบบนี้ค่ะ ว่าเออเนาะถ้าถ้าเรามีสิ่งแบบนั้นเราอยากทำอะไร เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยใบตองได้อ่านบทสัมภาษณ์ของนักร้องนำวง Paper Plane นะคะ เจ้าของอ่ะเพลงชาติฟันน้ำนมทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเนี่ยนะคะ ได้พูดไว้อย่างดีมากๆเลยค่ะว่าวัยรุ่นทุกคนหรือแม้เด็กๆเนี่ยนะคะใบตองขออนุญาตรวมถึงทุกคนเลยแล้วกันนะคะ การไม่มีความฝันเนี่ยหรือยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอมาคิดดูอีกทีอ่ะเราอยู่ในสังคมที่เหมือนมีทางให้เรามาตลอด เป็นกรอบที่เรามองไม่เห็นตั้งแต่เด็กมัธยมต่อมหาวิทยาลัย ต่อมหาวิทยาลัยเข้าทำงานบริษัทที่มีชื่อเสียงต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยใช้เวลาในการค้นหาตัวเองน้อยเกินไป ยกตัวอย่างเคสใบตอง ตอนใบตองอยู่ไทยเนี่ยอาจจะได้รับการมองว่าเป็นหนึ่งในเด็กดีที่ค่อนข้างใช้ชีวิตในแนวทางที่ประสบความสำเร็จแบบที่สังคมมองนะคะ แต่ทั้งๆที่ใช้เวลาใช้ชีวิตแบบนั้นมาเกือบ สามสิบ ปี พอมองย้อนกลับมาเนี่ย มาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วอยากทำอะไรหรือชอบอะไร เป็นคำตอบที่ตอบได้ยากมากเลยค่ะ มีแต่อะไรที่เออเราทำแล้วคุ้นชินก็คือสิ่งที่เราเรียนมาเนาะ เรียนม.ปลายจบตรี เรียนโทเรียนเอกแบบเนี้ย และทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เอาจริงๆคือเราทำได้ แต่ถ้าถามถึงว่าความชอบจริงๆแล้วมันตอบยากมากเลยนะคะว่าเหมือนแท้จริงแล้วเราไม่ได้รู้จักตัวเองเลยอะ และฉะนั้นมันก็จะส่งต่อไปถึงว่าเออกลายเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าความฝันที่แท้จริงเราคืออะไร แต่ถ้าถามในณปัจจุบันเนี้ยใบตองมีความสุขกับการทำ Bethropology มาก ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความ หรือว่าการเริ่มมาทำคลิปเหมือนเอาบทความได้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่ณจุดเนี้ยเราทำแล้วเรามีความสุข และก็ได้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆ ได้ทำให้เราแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันแม้จะยังเป็นพื้นที่เล็กๆใน Instagram หรือว่าใน Facebook แล้วก็รวมถึง YouTube เองก็ตาม ทีนี้นะคะ ขมวดเข้ามาที่ปมคำถามว่า และถ้าไม่มีความฝันเนี่ยเป็นเรื่องผิดไหม สำหรับใบตองไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิด แต่ถ้าในมุมใบตองที่นิยามความฝันเท่ากับความหวัง ใบตองมองว่าเราอาจจะยังแค่ไม่ได้มองรอบตัวมากพอที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราฝันหรือเราหวังไว้มันคืออะไร หรือเราอาจจะเข้าใจแค่ว่าความฝันจำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่ เป็นเป้าหมายใหญ่ๆ ที่ทำให้เราต้องไปถึงณจุดนั้นถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเช้านะคะใบตองก็ได้ลองโพสต์ ไอ จี Story ว่าทุกคนมีความฝันกันไหมคะ หรือว่าถ้าเคยฝันแล้วได้ทำความฝันหล่นหายอะไรไปตอนไหนหรือไม่อย่างไร ก็มีเพื่อนทาง ไอ จี นะคะ อินบ็อกซ์เข้ามาพูดคุยกัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไม่มีความฝันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ทั้งนี้นะคะ ความฝันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ ขอแค่เป็นฝันเล็กๆในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ฉันทำงาน ห้า วัน หยุดวันสุดสัปดาห์นี้ ฉันขอไปกินข้าวกับครอบครัวเล็กๆ ได้กินข้าวพร้อมหน้ากันทุกอาทิตย์หรือเดือนละหนึ่งครั้ง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นความฝันและความหวังที่เรามีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวไปในแต่ละวัน เหมือนมีลมใต้ปีก เหมือนมีกำลังใจที่ทำให้เราขับเคลื่อนไปได้ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างพิเศษ เราก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างซับซ้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยใบตองเลยมองว่าถ้าการที่มนุษย์สักคนมีกำลังใจมีความหวัง หรือว่ามีความฝันเล็กๆในเรื่องต่างๆ ที่ทำให้เราพอชุบชูจิตใจหรือว่าใจฟูได้เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นแต่ละวันสวยงามมากขึ้น มองเห็นสิ่งต่างๆที่เราอาจจะละเลยผ่านไปเนี่ยสวยงามมากขึ้น เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเราได้ทำสิ่งที่เราได้คิดว่าเราอยู่ในความฝัน ใบตองรู้สึกว่ามันจะทำให้ชีวิตเราเมื่อวันสุดท้ายที่เราก่อนเราจะปิดตาลง แล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรต้องเสียดาย ค่อยๆค้นหาไปด้วยกันนะคะว่าสิ่งที่เป็นความฝันของคุณ ฝันเล็กๆ หรือว่าความหวังเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณคืออะไร แล้วหวังว่าสิ่งนั้นจะทำให้จิตใจของคุณพองฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้ทุกวันของคุณสวยงามมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับ Bethropology สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ